เดอะสโตน พระแท้คนเก๊ ต้องยอมรับว่าผมอยากดูเรื่องนี้มากตั้งแต่ตัวอย่างเข้ามาใหม่ๆนะครับ เพราะว่าพล็อตหนังเนี่ยน่าสนใจมากพล็อตที่ว่าคือ <laughs> อะหยอกหยอกหยอกแต่พล็อตเรื่องเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆนะครับผมโดยผู้กำกับที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างพี่เป้อารักษ์นั้นได้หยิบยกประเด็นพระเครื่องของบ้านเราจับมาผสมกับแอคชั่นไล่ล่า mix ด้วยการตัดต่อชั้นดีเลยไม่แปลกที่จะโดนดึงดูดเข้าอย่างจังตั้งแต่ trailer นั้นออกมาถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่นั้นรวมถึงผมแล้วเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในวงการพระเครื่องก็ตามตัวหนังเองกลับทำให้รู้สึกว่าสามารถเข้าถึงได้ง่ายและเหมือนคุ้นเคยกันมาก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเรามีเรื่องพวกนี้มานานแล้วนะแล้วก็พระเครื่องเนี่ยนะก็คือถ้าเรารู้จักเนี่ยอาจจะรู้จักจากแบบเออปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเราอาจจะมีเป็นของตัวเองหรืออาจจะเป็นสมบัติที่ตระกูลเราเนี่ยได้ส่งต่อสืบทอดกันมานะเออหรือแบบตามโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยมันก็มีนะแบบว่าไวรัลขึ้นมาว่าคนนี้เคยเอาของนี้มาปล่อยแล้วแบบได้ราคาดีอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่ฮือฮามากในบ้านเรานะครับอีกทั้งหนังนั้นยังปล่อยได้ถูกยุคมากๆเพราะว่าในยุคสมัยนี้นี่บอกได้เลยว่าคนเนี่ยจะอินแล้วก็เข้าใจความขลังของมูลค่ามันมากขึ้นนะดูตัวอย่างอย่างวงการป๊อปมาร์ทแล้วก็วงการกระเป๋านะที่คนเนี่ยรอไปต่อแถวซื้อกันหรือบางทีเนี่ยแย่งกันซื้อจนเกิดการทำร้ายร่างกายหรือมีความรุนแรงกันเกิดขึ้นก็มีแล้วไม่ว่าวงการไหนถ้าสิ่งนั้นเนี่ยยิ่งหายากและเป็นของแรๆแล้วก็บอกได้เลยว่าใครๆก็อยากครอบครองนะไม่ว่าวงการไหนๆก็ตามและบางทีเนี่ยผมก็คิดขึ้นมานะว่าเออถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีของที่มันแบบมีมูลค่ามหาศาลอย่างเงี้ยชีวิตกูแม่งจะวุ่นวายไหมวะเออนี่น่าคิดนะแล้วก็ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับว่าคลิปนี้จะมี spoil หรือไม่แน่นอนครับว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจจะมาพูดความรู้สึกหลังดูเฉยๆครับผมรอทุกคนไปดูในโรงแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์นี้ได้นะครับว่าเป็นยังไงหนังถูกใจไหมยินดีมากครับแต่เราจะไม่ spoil กันนะเพื่อสร้างสังคมที่ดีนะครับผมเราจะไม่ spoil เด็ดขาดโอเคต้องบอกว่าผมเนี่ยดูตั้งแต่ day one เลยนะหนังเนี่ยมีครบทุกรสชาติจะออกไปทางแนวแบบ ตึงๆหน่อย
อุ้ย ตรงปากเฮีย
โดยหนังเนี่ยจะพาเราเข้าไปสู่วงการจักรวาลของพระเครื่องนะที่มีเงินหมุนเวียนนั้นมากมายมหาศาลเซียนนั้นมีอิทธิพลในการเพิ่มมูลค่าของสินค้าอันไหนดีอันไหนแท้ต้องให้เซียนการันตีแถมถ้าเซียนยิ่งมีอำนาจและบารมีแล้วก็ยิ่งเป็นที่ยอมรับอันกว้างขวางในวงการมากเท่านั้นและเรื่องนี้ก็ได้เล่นกับใจคนดูนะครับว่าโลกภายนอกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้เราสามารถไว้ใจใครได้บ้างยิ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์และเงินมาเกี่ยวข้องนั้นอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับการดำเนินเรื่องนั้นจะพาเราสงสัยมาตั้งแต่ตอนต้นเรื่องว่ามันคืออะไรอันนี้คืออะไรเพื่อที่จะให้เราต้องจำฉากนั้นเพื่อไปประติดประต่อกับฉากอื่นๆที่กำลังจะทยอยออกมานะบางฉากนี่บอกได้เลยว่าถึงกับทำให้ผมเนี่ยขนลุกขึ้นมาเลยทีเดียว แล้วก็การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยไม่น่าเบื่อเผื่อเวลาให้ได้คิด และไปยัดเยียดความพีค unlimit ไว้ในช่วงท้าย ที่ขนาดร้องว่าไอ้ชาย ยังไม่หมดอีกเหรอ จนต้องหน้าเวอร์ร้องคาคาเคลเย่กันเลยทีเดียวครับ mood and tone ของหนังเนี่ยผมคิดว่าออกไปแนวทางแบบอินเตอร์นะ เออเท่ๆเลย ใครที่คิดว่าเอ๊ะแนวพระแนวศาสนาเนี่ยมันจะดูลูกทุ่งลูกทุ่งไหมนะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่กับเรื่องนี้ครับ มันเท่จริงๆ คือมันเท่ยันเพลงประกอบอะนะ มันสามารถทำให้ผมเนี่ยอยากจะลงไปนอน dance ได้ตลอดเวลาเลยนะเรื่องการแสดงละครไม่ต้องพูดถึงแต่ละตัวละครนั้นเรียกได้ว่าทำถึงและเข้าสู่บทบาทได้ดีมาก อารมณ์แบบว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว แต่ก็อาจจะมีแบบขัดใจเล็กๆน้อยๆว่าแบบเออถ้ามันอยู่ในโลกจริง ๆ ขึ้นมานะ มันน่าจะไม่ใช่แบบนี้หรอกคงแบบไม่ทำอะไรแบบนี้หรอก แต่พอเห็นเหตุการณ์ตามมาหลังจากนั้นก็ทำให้คิดว่าเออ มันก็คงจะเป็นแบบนี้แหละนะ และเนื่องจากพี่เป้เนี่ยได้เพิ่งผ่านการแสดงเรื่องวัยหนุ่มมาได้ไม่นาน แล้วพี่จ๋ายเนี่ยก็ได้รับแต่บทแต่แบบตีรันฟันแทงกูเคยแล้วอาจจะมีบางช่วงที่แบบรู้สึกรำคาญลูกบ้าของพวกแกมั่งแหละที่จะมีพฤติกรรมแบบโฟคิงหรือวัยหนุ่มเข้ามานะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะสำหรับคะแนนที่ผมจะให้เนี่ยก็คือผมให้เจ็ดเต็มสิบนะ แต่ขอบวกหนึ่งคะแนนก็คือเป็นแปดเพราะความน่ารักและเสน่ห์ของอาอายที่พูดเลยว่าในบทนี้แกเล่นได้แบบธรรมชาติมาก คือไม่ได้อวยนะ แต่มันคือเรื่องจริง คือมันดูเพลินอะแล้วก็ถ้าเป็นกูกูว่ากูก็เคลิ้มแบบในหนังนี่แหละเอาจริงๆนะสำหรับใครที่อยากไปดูแล้วก็ผมแนะนำเลยให้รีบดู เพราะว่าก่อนที่ spoil เนี่ยมันจะมาเต็มไปหมด ผมเชื่อว่ามันเป็นหนังที่มาแรงมากในปีนี้ แล้วก็มีให้พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองแน่นอน ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่รับชมมาถึงขนาดนี้ หากมีข้อผิดพลาดหรือทำพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องโคตรเป็ดของเราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ